สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของการเป่าสังวิธีการเป่าสัง นะครับอ่าตัวผมเองนั้นก็เป็นพราหมณ์พิธีนะครับวันนี้ก็จะมาทำความเข้าใจอันนี้สังแบบโบราณเห็นไหมฮะ ท่านจะเห็นนะฮะก้นสังก็จะมีรู เล็กๆนะฮะรูเล็กๆนะฮะรูเล็กๆเห็นไหมฮะ ตรงกลางของ ก้นของสังจะมีรูเล็กๆเท่าปลายเข็ม นั่นหมายความว่าท่านต้อง ขมิบริมฝีปากเม้มริมฝีปาก แล้วพยายามปล่อยลมออกจากช่องซ้ายหรือขวาก็ได้นะฮะจะเป็นช่องไหนก็ได้แต่ให้ลมนั้นไม่มีที่เล็ดลอดออกมา นั่นหมายความว่า ท่านให้ เม้มริมฝีปากแล้วก็ปล่อยลมออกตรงกลางก็ได้แล้วแต่ตรงขอบริมฝีปากก็ได้แล้วแต่ท่านจะมีความถนัดในตรงนั้น นะฮะหลังจากนั้นท่านก็ค่อยๆปล่อยลมออกไปค่อยๆปล่อยนะฮะไม่ใช่ว่า เป่านะครับดันลมพรวดทีเดียวไม่ได้นะฮะตรงนั้นหนึ่งสังจะสั้นสองท่านจะทำให้จังหวะสังนั้นจะไม่ได้อารมณ์ ฉะนั้นแล้วการเป่าสัง ก็ท่านก็จะค่อยๆปล่อยลมออกไปหายใจเข้าลึกๆอันดับแรก หายใจเข้าไปลึกแล้วค่อยๆ ปล่อยริมฝีปากออกที่นะฮะที่ตูดของสังรูเล็กๆพยายามปล่อยลมออกไปฮะพยายามปล่อยให้ได้เล็กที่สุดนะครับรูริมฝีปาก ปล่อยลงไปแล้วค่อยดันลมเข้าไป นะฮะดันลมเข้าไปเสียงสังก็จะค่อยๆดังขึ้นไปค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น แล้วในที่สุดก่อนที่จะสิ้นเสียงสัง ท่านก็จะขับลม นะฮะในปอดของท่าน นะครับปล่อยออกมาสุดๆเลยนะฮะปล่อยออกมาสุดๆเสียงสังก็จะเหมือนเหมือนคล้ายๆโหวดรถไฟ ประมาณนั้น นะฮะประมาณนั้นก็จะปล่อยออกมานะครับแล้วแต่ว่าปอดของท่านนะครับการระบบหายใจของท่านจะยาวจะสั้น นะครับประมาณบางท่านก็ประมาณนาทีครึ่งก็มี เวลาปล่อยนะฮะบางบางท่านก็อาจจะหนึ่งนาทีโดยประมาณ นะครับแล้วแต่ในการขับลมแล้วก็ในระบบของปอดของท่าน นะครับการเป่าสังนะถามว่ายากไหมยากสุดนะฮะ ในเรื่องบันเดาะก็ดีไม่ว่าจะเป็น กระดิ่งก็ดี นะฮะนั่นไม่ยากสักเท่าไหร่ครับไม่ยากสักเท่าไหร่แต่สังนี่จะเป็นพระเอกนะสังนี่จะเป็นพระเอกของงาน ในการเป่าสังในการทำพิธีพราหมณ์ นะครับถ้าจะมีพิธีนะฮะอันนี้ก็จะมีกระดิ่ง กระดิ่งนะ อันนี้กระดิ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพรหม นี่บันดอก เป็นสัญลักษณ์ของพ่อพระศิวะ สังคือพระเอกของงาน นะฮะ เมื่อเสียงสังดังขึ้นบันเดาะคล้อง กองระฆัง ก็จะดังโหมโรงขึ้นทันที ครับมาดูกันว่าวิธีเป่าสัง นะฮะทำยังไงในเบื้องต้นตามมาครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ ก็เทคนิคในการเป่าสังวันนี้ก็คงจะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ชมชมคลิปนี้นะครับไปลองไปทำดูครับ สบายดี